ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มไลค์คนไทยนะครับ บริการแนะนำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เว็บปั้มไลค์ปั๊มติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ อตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ km-social เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็ Twitch นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook นะครับ ให้คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้เลยนะครับ Facebook นะครับ เพิ่มไลค์โพสต์ประเทศไทยนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการได้เลยนะครับ ราคาก็จะ แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกให้ดูนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้กันด้วยนะครับอันในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า TikTok แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกโพสต์นะครับ ที่ทุกคนต้องการจะปั๊มได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นโพสต์นี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิดยอดก็จะไม่ขึ้นให้นะครับ อพอเปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็คัดลอกลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำยี่สิบยอดไลค์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก ยี่สิบให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ จะอยู่ที่เก้าบาทเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ และก็ไลค์คนไทยนะครับ เนียนๆนะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ารหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เอามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อนะครับ หรือว่าคลิกด้านล่างตรงออเดอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อ เหมือนกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกนะครับ ว่าตอนนี้ทางเว็บไซต์ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับอตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายทางเว็บไซต์นะครับ ว่าใช้งานใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สี่ ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมี TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับนี่นะครับ โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเติม หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับ เอามาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับนี่นะครับก็ให้เพื่อนๆเพื่อนเพื่อนๆเลือกดูเลือกใช้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ อ่าแนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ หรือว่ายอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะติดต่อแอดมินผ่านทางไลน์นะครับ คลิกที่ไลน์แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์เริ่มขึ้นยังนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นคนไทยเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั้มไลค์คนไทยนะครับ ยอดขึ้นไวและเนียนๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ